นายบุญถาวรปัญญามณีโชติค่ะได้ออกมาเล่าความฝันคุณผู้ชมค่ะซึ่งเขาบอกว่าเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวด้วยมานั่งร้องไห้บริเวณหน้าห้องพระที่หน้าบ้านผมเลือดเนี่ยท่วมตัวเลยคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวนี้เนี่ยอุ้ยมันยังไงยังไงอยู่นะจะว่าน่ากลัวก็น่ากลัวจะว่าเป็นเรื่องของความฝันมันก็คงจะเป็นฝันร้ายนั่นแหละค่ะก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยเข้มข้นจริงๆนะคะสำหรับนายบุญถาวรปัญญามณีโชติค่ะที่เขาเองเข้ามามีบทบาทในคดีแตงโมนิดาซึ่งเป็นดาราสาวชื่อดังที่มีการพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทจนเสียชีวิตนะคะเจ้าตัวเนี่ยเขาก็ออกมาเล่านิทานก่อนหน้านี้เนาะเป็นเรื่องของเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดระบุว่านิทานตอนที่ 7.2 เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดตอนจบเขาก็เหมือนว่ามีการบรรยายบอกว่าเนี่ยผมได้เล่านิทานเรื่องนึงที่เกี่ยวกับการฆาตกรรมอำพรางไปแล้วจำนวน 7.1 ตอนเหตุผลและความจำเป็นที่ผมเล่านิทานที่ผมแต่งขึ้นเนี่ยก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนฟังต่อไปจนถึงเรื่องราวทั้งหมดอ่ะคือจำนวนทั้งหมด10ตอนนั้นเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจแล้วก็เป็นเหตุการณ์สมมุติฐานเรื่องนึงซึ่งไม่ใช่เรื่องจริงหรือว่ามีมูลความจริงที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงของคนใดคนหนึ่งแล้วก็เป็นเพียงเรื่องสมมุติฐานเรื่องราวที่แต่งขึ้นว่าเนี่ยมันมีกลุ่มบุคคลบางกลุ่มที่ทำลักษณะแบบนี้นะเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะคะจนถูกแชร์ออกไปอย่างมากมายแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็เริ่มอินไปกับนิทานที่คุณบุญถาวรเขาออกมาเล่ารวมถึงหลายๆคนก็เข้าไปติดตามเรื่องนี้เหมือนกันนะคะจนล่าสุดคุณผู้ชมคะต้องบอกว่า นายบุญถาวรเองเนี่ยออกมาโพสต์อีกแล้วนะคะระบุว่า ตายบนบกกรรมจะตามสนองกลุ่มคนที่กระทำผิดวงเล็บรู้อย่างสาสมใจมันจะชิบหายตกตายไปตามกันแน่นอนและยังมีการโพสต์ต่ออีกนะคะบอกว่าเมื่อคืนผมเนี่ยฝันร้ายฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวนั่งร้องไห้ที่บริเวณหน้าห้องพระที่หน้าบ้านผมเลือดเนี่ยท่วมตัวไปหมดเลยผมนอนไม่หลับทั้งคืน เช้านี้ผมก็เลยออกไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณผู้หญิงหญิงสาวรายดังกล่าวที่มาร้องไห้หน้าห้องพระไม่ว่าจะเป็นดวงวิญญาณใครก็ตามขอให้ไปสู่สุคติภพภูมิที่ดีซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่างานนี้เนี่ย จะฝันถึงใครหรือว่าเรื่องราวนี้เนี่ยจะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนค่ะอย่างไรก็ตามนะแต่ถ้ามีจริงๆเนี่ยก็ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติด้วยค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม